อือหือกูคิดเข้า
ปลาอะไรไม่รู้เพชรพูด
<laughs>
ไม่ได้เอาแผ่นมา
ปลานิลปลาช่อน
เดี๋ยวไปเอาปืนครับ ไปเอาปืนครับ เมื่อวานผมไปยิงเราโอ้ยตัวเลย
อืม
น้ำน้อยจ้า นู่น
อ๋อ
อันนี้นะ
ไอ้นิน
ใหญ่ด้วยนะ
โดน
ดูป่ะ ดูนะมันเนี่ย
ปลานิน
เห็นเมื่อกี้เดี๋ยวเม็ดอะไรพวกนี้ เรียกพี่มาดูก่อน ดูนะ ถ้าหนูน้ำพอน้ำน้อยไม่มีป่าเลย
อืม
ไปเพราะว่า
ไปเอาปืนมา
ครับ
<laughs> โดน ช่อน ย่องมาชายตะลิง
แล้วเยอะไปเอาไง
ยังครับ3ตัว
ปลาอะไรปลาช้อน
ปลานิลปลาช่อน
เขาว่าไอ้นู้นก็แห้งอ่ะนะเริ่มแห้งเลย
ที่ไหน
ไอ้บ่อหมอเศษอ่ะไอ้บ่อยาวบ่อยาวต้นยูคาน่ะ
ต้นยูคาโอ้ยังมีน้ำอยู่เยอะเลย
เลอ
ดับเครื่องไปแล้ว <laughs> ปลาฉลาด ปลาฉลาด คิดว่าอะไร คุกฝุ่นไปเลย อ่ะเนื้อขาดไปแล้ว3สายพันธุ์แล้ว เริ่มเก็บเครื่อง เฮ้ยปลาฉลาดได้ทุกคนเลยเว้ย
ได้ตรงนี้
ของกูเห็นมาขาวๆนึกว่าตะเพียนยิงแม่งเลยอ่ะเป็นปลาฉลาด หิวปลามากเลยไง มาถึงยิงเอายิงเอาอะ กี่ตัวเนี่ย โอ้โหเห็นยิงไฟแลบ อ่ะ โค้งเห็นไหมมันโค้ง ถ้าปลาดุกรัสเซียเหลือนะบิ๊กอุยมันจะมียักษ์3 อัน
อ๋อ
เนี่ยมันโค้ง
มันย่อง
โอ้โหไม่มันดิไข่ดิตัวเนี้ย เฮ้ยตัวผู้เว้ย ตัวผู้ อ้วน
รีบ
เหลืองอ่อย เนี่ยโล100 กว่าบาท150แหละแพงกว่าช้อนอีก
ต้ม
ตัวแดงนี่ของเราใช่ไหมวันนี้เนี่ย
ใช่ตัวบนใช่บาง
บางเนาะ ตัวผู้ แต่คนนั้นเขาเรียกไปยิงมันกัดอะไรอยู่ริมตลิ่งไม่รู้ มาไงวะตัวแดงแป๊ด
น้ำมิน
ฮะ
มิน
เอา อะไรของมึงวะ ยิงตรงไหน
โอ้นิดเดียว
โดนสิ ต้องซ้ำ เขายิงหลังเขาลิงคีบหลังเว้ย
เห็นลาง
โอ้ใหญ่ด้วย ไอ้อูใหญ่สุด ห่างห่างห่าง ไม่ใหญ่อ่ะของเบนใหญ่กว่า
นี่นะ
ห่างห่าง
เอาขึ้นมาฟังนี้ฟังนี้โลด
ของเบนน่ะมีตัวเบนนู้นนะไม่ใช่เบนนี้ เบนนู้นได้ตัวใหญ่2 ตัว
ให้มันมาติดเกือบติดชายเลย
เออ
ตัวใหญ่อะ
เราก็ยิงในหลุมอะยิงข้างตะลิ่งอะ ปลาอะไร ไปดุกจริงอะยังอยู่เหรอ เฮ้ยไล่ดุกเว้ย เขาเป็นคนชี้ให้ เออเขาเป็นคนชี้ให้เรายิง แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะไปกลับไปเอาปืน พอเขามาอีกทีก็เขาเลิกดูดแล้ว ตัวแดงเนี่ยใช่ไหม โดนห่างเลย
ได้ตัวแดง
เขาบอกเขาอยู่วัดสว่าง สว่างไหนไม่รู้เฮ้ยปลาอะไรวะ
โดนไหม ว่าโดนอ่ะ
รถยางอ่อนว่ะ
โอ้ยางอ่อนเลยเนี่ย นี่ ยางอ่อนเลยเนี่ย
อ่อนหมดเลย
อ่อนทุกคันครับ
โอ้ อ่อนทุกคันนะ